สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fourtime podcast หรือเอา สี่ นาทีของกูคืนมา โดย Podcast นี้จะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่อาจจะมีสาระมาให้ทุกท่านฟังกันภายในเวลา สี่ นาที พบกับผมอิจจี้เป็นผู้ดำเนินรายการเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับได้มาจากเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์มติชน ซึ่งเอาบทความมาจากผู้เขียนที่ชื่อว่าหนุ่มเมืองจันทร์มาเล่าให้ฟังกันอีกที เนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาของแม่บ้านประจำสนามบินที่ได้รับฉายาว่าเป็นผู้ที่ทำให้สนามบินฮาเนดะเนี่ยเป็นสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลก ชื่อของเธอคือคุณนิสึฮารุโกะ คุณนิสึฮารุโกะเป็นลูกครึ่งจีนญี่ปุ่น เธอจบการศึกษาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยเธอมักจะถูกเพื่อนล้อเสมอว่าเธอเนี่ยใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ไม่ชัดเจน งานที่เธอตัดสินใจเลือกทำเนี่ยจึงมักเป็นงานที่ไม่ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสาร เธอเลยเลือกตัดสินใจที่จะเป็นพนักงานทำความสะอาดที่สนามบินฮาเนดะในเมืองโตเกียว ตอนนั้นนะครับ เธอมีหัวหน้าท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณซูซูกินะครับ คุณซูซูกิเนี่ยเป็นผู้สอนวิธีการทำงานและการทำความสะอาดให้เธอ ทำให้เธอเนี่ยมีความสนุกและตั้งใจกับการทำความสะอาดทุกครั้ง คุณซูซูกิเนี่ยเริ่มเล็งเห็นความสามารถในการคลีนนิ่งของเธอนะครับ เลยส่งเธอเข้าแข่งขันการทำความสะอาดอาคารระดับประเทศ จากการแข่งขันครั้งแรกของเธอนะครับ ผลลัพธ์ออกมาคือเธอได้ที่สองนะครับ แต่ถึงได้ที่สองแม้ก็ทั้งก็ตามนะครับ คุณฮารุโกะเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะเธอมั่นใจว่าเธอต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน หัวหน้าของเธอคุณซูซูกิเนี่ยเลยเดินมาบอกสาเหตุที่เธอแพ้นะครับ คุณซูซูกิได้กล่าวไว้ว่าหากเราเอาจริงเอาจังกับงานมากเกินไปเนี่ยมุ่งมั่นแต่จะเช็ดถูทำความสะอาดอย่างเดียว ไม่ผ่อนคลายกับเวลาทำงานเนี่ยเราจะลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือลูกค้า เราลืมที่จะทักทาย ลืมที่จะหลีกทาง หรือลืมที่จะช่วยเหลือพวกเขาในยามที่เขาต้องการ หลังจากที่คุณฮารุโกะเนี่ยได้ฟังคำสอนสั้นๆนี้นะครับ เธอได้นำวิธีดังกล่าวเนี่ยไปใช้ เธอเริ่มหันมาส่งยิ้มให้ลูกค้ามากขึ้น สังเกตพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้า เช่น เวลาเธอถูพื้นเนี่ย เธอจะนึกภาพว่าพื้นตรงนั้นเนี่ยจะมีเด็กมานั่งคลานหรือมานั่งเล่นอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นเธอต้องเลือกน้ำยาทำความสะอาดที่เหมาะกับพื้นและเหมาะกับคนที่จะสัมผัสตรงนั้นด้วย ตอนนี้นะครับถึงขั้นเลยว่าเธอเนี่ยรู้จักน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยมากกว่า แปดสิบ ชนิด รู้เลยว่าน้ำยา น้ำยาแต่ละตัวเนี่ยมันต้องเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง ในปีต่อมานะครับ เธอได้เข้าแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ ผลปรากฏก็คือว่าเธอได้แชมป์ที่หนึ่งของการทำความสะอาดระดับประเทศ และเธอเป็นแชมป์ที่มีอายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ปัจจุบันคุณฮารุโกะนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานทำความสะอาดของสนามบินฮาเนดะ มีลูกน้องมากกว่า ห้าร้อย คน และทำให้สนามบินฮาเนดะเนี่ยได้รับรางวัลที่ชื่อว่าสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลก ข้อคิดสำคัญของการทำงานในเรื่องนี้นะครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ตัวงานนะครับ แต่เป็นผู้ที่รับผลกระทบจากการทำงานของเราต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ดี เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ย เพราะตัวที่ชี้บ่งประสิทธิผลของการทำงานของเราเนี่ยคือ end user ต่างหาก ขอบคุณที่เสียเวลารับฟังครับ สวัสดีฮะ